เนาะ ใช่ อ่ะเบาๆสิ
อ่ะปีที่แล้วยังมาแบบพวกเราอัลฟาอยู่เลยเนาะจำได้ไหมปีที่แล้ว
จำได้
ปกติจำได้ว่าตอนนั้นคือกล้องต้องถอยออกไปเยอะๆเลยป่ะครับ
ใช่เพราะเราคน
เยอะเยอะเกิน ปีนี้ก็ไม่ต้องขยับเยอะแล้วนะครับผม
เหลืออยู่ 5 คน
ค่อนข้างเหงานะ
ถามก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ขึ้นโชว์เวทีนี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเรามาในฐานะเด็กฝึกใช่ไหมครับปีนี้ก็ได้กลับมาในฐานะศิลปินได้โชว์เปิดเหมือนเดิมเลยครับแต่ก็ความสนุกเหมือนเดิมเลยครับพวกเรา5คนก็ทำให้เวทีแบบมันรู้สึกเต็มอิ่มแบบในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ได้มาฟังเพลงอื้อๆของพวกเราเนี่ยมีความสุขกลับไปครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็คือชุดเลโก้ก็คือแซ่บไม่เบา
อันนี้คือไมค์มันบังหรือเปล่าฮะ
เอาไมค์ลงไหมเอาไมค์ลงไหม
เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับผม <laughs> รอดูบน stage เนาะ
เราเนาะไปขึ้น stage มาแบบผ่านมาหยกๆนะ T-Pop
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับเพราะว่าพี่ๆ T-Pop เขามีพี่ๆศิลปินที่ไปงาน T-Pop คอนเสิร์ตเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วเขาก็โชว์กันแบบดุเดือดมากๆพวกเราก็ พร้อมจะไปแบบสนุกกับทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ทำได้เต็มที่มากๆเลยอย่างที่พวกเราเคยทำนะ
แต่เสียงแบบว่าเสียงชื่นชมกันแบบว่าโชว์โอ้โหอะไรแค่นี้คือมันมากเป็นยังไงบ้างคะได้เข้าไปแบบอ่าน feedback บ้างไหม
จริงๆมีแอบอ่านอยู่เนาะ
แอบอ่านบ้าง
แอบอ่าน
แอบอ่านแบบแม่ดูอยู่แอบใต้หมอนอ่าน
ห้ามไม่ใครเห็นว่าเราแอบอ่านนะครับแต่จริงๆพวกเราเวลาไปโชว์ที่ไหนก็จะมีแบบไปดู feedback อยู่แล้วครับว่าแบบเป็นยังไง
ปลื้มไหมคะที่แบบว่าแบบเฮ้ยเราได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ๆแล้วคือทุกคนก็แบบเหมือนรอดูวันนั้นก็คือแบบแฟนเพลงแบบทั้งแบบเพลงทั้งแฟนเราด้วยแล้วก็แฟนศิลปินวงอื่นด้วย
ใช่ครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่างาน T-Pop ล่าสุดที่พวกเราไปครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับที่ได้ไปออกงานของ T-Pop Concert Fest ซึ่งผลตอบรับก็คือพวกเราคุยกันเลยครับว่า เสียงแฟนคลับคือดังทะลุ in-ear เข้ามาเลยแบบทุกคนร้องเพลงอืมๆกันได้ทุกคนร้องเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนได้ครับก็ดีใจมากเลยครับที่ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะ happy เพราะว่าตรงนั้นก็มีทั้งแฟนคลับ วง T-Pop วงอื่นเหมือนกันใช่แต่เขาก็ร้องเพลงเราได้ก็เพลงเราก็ดังเหมือนกันนะ ก็คุยกันอยู่ ใช่ไหมครับพี่ฮง
ก็ดีใจ
แล้วเราดังด้วยไหมตอนนี้เราดังแล้วยังเรา famous เนี่ย
เราจะตอบแบบไหนดีถ่อมตัวไหม
เอาแบบถ่อมตัว
เราดูกระแสต่อจากนี้แล้วกัน
ก็เอาตัวรอดยินดีมากๆครับ
แต่หลังจากนี้เหมือนแบบว่างาน festival ที่ไหนก็จะมีชื่อ LYKN ขึ้นมาด้วยตลอดเลยนะเป็นยังไงบ้างแบบเราคือแบบหนึ่งในศิลปินที่แบบทุกคนในการยอมรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้ T-Pop
จริงๆก็ดีใจครับที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการ T-Pop นะเพราะว่าวงการ T-Pop นี่ก็คือโหมีรุ่นพี่หลายวงมากแล้วแต่ละวงคือแบบมีเสน่ห์ของตัวเองมากๆแล้วก็เก่งกันมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งสีสันให้กับวงการ T-Pop แล้วก็ผลักดันออกไปข้างหน้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ LYKN ด้วย
ใช่เพราะจริงๆเราคือน้องใหม่นะครับในวงการก็คือเวลาทุกครั้งที่มี คล้ายๆเหมือน T-Pop ครับก็คือเราจะไปดูพี่ๆศิลปินแบบว่าคอย perform อะไรอยากดูว่า ทำไมเขาเก่งกันจังเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าเราเห็นมาแบบตั้งแต่เรายังไม่เป็นศิลปินเงี้ยแล้วเราก็ชอบมากๆที่แบบว่าเขาได้ perform
อย่างแต่ก่อนเราเห็นน้องๆนะแอบเจอน้องๆตามแบบว่างานคอนเสิร์ต
ครับ
บ้างอะไรบ้างตอนนี้เราที่ขึ้น stage แบบหลาย stage แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
แบบความฝันที่แบบเคยฝันไว้อะไร
ก็ดีใจมากๆเลยครับ รู้สึกว่าเราขึ้น stage บ่อยมากเดือนนี้ แต่ว่าแบบว่าเหมือน
ดีใช่ไหม
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้ว
อยากอยู่บน stage นานๆครับ
นี่
ครั้งที่แล้วก็มีแค่ไป 3 เพลงรู้สึกว่าเออยังไม่จุใจขนาดนั้น
เออ
ก็แบบว่าเอออยากจะอยู่บนนั้นนานๆอะไรเงี้ยครับผม
เราติดตาม
ต่อไปเมื่อไหร่คะ
โอ้
อุ้ยเราตรงอย่างนี้เลยนะครับ
ถามตรงๆเลยเนาะ
สำหรับซิงเกิลต่อไปครับพี่วิลเลียม
ครับก็จริงๆ
เอ้ยคุณ
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ไม่นานนี้เนาะ
ผมบอกว่าอาจจะแบบเป็น color ใหม่ๆที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฟังไม่เคยดูครับผมก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเหมือนกัน เช่นบางคนไม่ถนัดอะไรหรือว่าถนัดอะไรก็แบบได้ทำมันออกมาใช่
ครับกับซิงเกิลนี้นะครับก็รู้สึกว่าพวกเรา LYKN ยังคงสนุกกับการได้ลอง explore อะไรใหม่ๆครับเลยเชื่อว่าผลงานที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ในเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีความสุขแล้วก็น่าจะภูมิใจในตัวพวกเราเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเราภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้เหมือนกัน
มีปล่อย teaser
พรุ่งนี้มีอะไรนะพรุ่งนี้มีอะไรนะ
ตอนเย็นนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเราก็ไม่ให้ความหวังเขา
ไม่เราพูดไปเรื่อยเราเน้นพูดไปเรื่อย
มาสักท่อนเลยไหมถ้างั้นถ้าจะไปขนาดนี้
พี่แกงอยู่ตรงนู้น
คือทุกครั้งที่เราบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันเร็วจริงๆนะ
เร็วจริง
ใช่
ถามถึงเวทีใหญ่ที่กำลังจะขึ้นเลย Octopop
โอ้
อันนี้ก็ใหญ่มากยังไงซิ
เหมือนปีที่แล้วเขาจัดราชมังเนาะ
ใช่
เสียดายโอ้โห แต่ปีนี้ก็มาจัดธันเดอร์โดมรู้สึกว่า
ก็ใหญ่ไม่แพ้
ก็ใหญ่ไม่แพ้กันไปลองสนามนิดนึง
ลองสนามนิดนึง
ถือว่าเป็นการซ้อมเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ครับตื่นเต้นมากๆก็เป็นอีกงานใหญ่เหมือนกันที่แบบมีศิลปิน T-Pop รวมถึงศิลปินเกาหลีด้วยครับที่มารวมตัวกันอยู่ที่ธันเดอร์โดมครับผมก็พวกเราก็จะเตรียมตัวไปอย่างดีครับ เพื่อให้แบบว่าส่งต่อความสุขให้กับทุกคนครับผมที่ไปดู
ก็ฝากถึงชาว Octopian ที่ไปงานวันนั้นด้วยนะครับ ก็ถ้า LYKN ขึ้นแล้วก็อย่าลืมมากรี๊ดหน่อยนะครับผมพวกเราก็สัญญาว่าจะนำโชว์ดีๆไปให้ทุกคนดูครับผม
อย่างเพลงพิเศษที่เราขึ้นมาสองเวทีแล้วเนอะคู่กันใช่ไหม
ครับผม
จะมีเพลงไหนพิเศษสำหรับเวทีนี้หรือเปล่า
ใบหน่อยใบก็ได้
ผมใบ้ครับ
ใบว่า
ว่า
ตีลังกาใบ้หน่อยเร็ว
ตีลังกาใบ้
ตีลังกาใบ้
ไม่เป็นท่าไหมไม่เป็นท่าไม่ท่านะตีลังกาทั้งสอง
ไม่เป็นท่าไหม
1 2 3
เอ้ย
รู้เลยเหรอครับ
ทวิตแป๊บนึง
นี่
เพลงห้ามใจนะครับ
ไม่ใช่
โอ้แน่ๆเอาให้งงไว้ก่อนเอาให้งงไว้ก่อนรอดูครับรอเจอกันที่ Octopop
เฮ้ย
ดูหน้าวิลเลียม
ถามซิซี่ก่อนตอนนี้
โอเคตอนนี้ทุกคำพูดของเรามีผลต่อสื่อมาก
เกรงนะตอนนี้
ไม่เลียวรออยู่ข้างใน
เราทำตัวไม่ถูกตอนนี้ครับ
อย่างคิดว่าแบบ react แฟนๆที่ได้เห็นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นยังไงถ้าเราปล่อยเพลงใหม่ออกมา
ตุ้ยสักหนึ่ง react
อะไรนะ
ตุ้ยสักหนึ่ง react
สมมตินะสมมติว่าแบบแฟนๆดูสมมติ
ดูเพลงใหม่เหรอ
ดูเพลงใหม่มา
ก็
ผมว่า
อ่ะนัด
เอาพี่นัทสมมติปุ๊บ
เฮ้ย
อะไรยิ้มอยู่
digital footprint
เรียกว่าสองคนนี้มีความใกล้เคียงครับ
แต่ฝั่งนี้จะเฉลยเลย
งั้นเราไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า
อันนี้เวลาสื่อเยอะขนาดไหนครับผม กลัวจังเลย
น้องเตรียมจะร้องเพลงใหม่แล้วนะ
หุย
ตอนนี้คือถ้าถามอีกนิดก็น่าจะไปแล้วนะครับ
ถามเรื่อยๆ เริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้วนะ
พี่ถามนิดนึงสิแบบว่าเราชอบแบบว่าเหมือนตีลังกา
อ่า
บนเวทีอะไรอย่างนี้เนาะกี่ตลบนะ
อ๋อ
คือไงนะ
อย่างเลโก้ก็3ไหมต่ำ
อย่างเพลงอืมๆก็ 3 ครับผม
เพลงหน้ากี่เท่าไหร่
30เฮ้ย
ๆโดดตบหรือเปล่าอันนั้น
<laughs> ก็อาจจะมีเรื่อยๆครับผมก็อยาก improve skill ของตัวเองไปให้ได้มากมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับ จาก 3 เป็น 5 เป็น 5 จาก 7 ไปเรื่อยๆครับผม LYKN ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วฮะ
อ่า
ฝากค่ะฝากวงเราซิงเกิลแล้วก็ stage ต่อๆไป
ก็ฝากพวกเรา LYKN ทั้ง 5 คนด้วยนะครับ กับเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน May I แล้วก็เพลงอืมอืมซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเองนะครับ และเร็วๆนี้นะฮะก็จะมีซิงเกิล3ของพวกเราแล้ว ก็รอติดตามได้ที่ LYKN Official นะครับผมกับ YouTube Riser Music นะครับ แล้วรอติดตามพวกเราแน่นอน
เย้
เจอกันครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
insert ค่ะ insert ไปเลยค่ะ
เราต้องมีคนโชว์ชุดแล้วล่ะชุดที่ใส่มาต้องได้โชว์หรือเปล่า
สวัสดีนิดนึง